นิทานส่งเสริมกระบวนการคิด
เลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว ใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว โปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว ใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูเฟิร์สค่ะ วันนี้ครูเฟิร์สก็มีนิทานส่งเสริมกระบวนการคิดมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานครูเฟิร์สขอทำข้อตกลงกับเด็กๆก่อนนะคะ นั่นก็คือเด็กๆจะต้อง เด็กๆจะต้องเงียบและตั้งใจฟังนิทานของครูเฟิร์สด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเงียบแล้ว งั้นเราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่า
บ้านใหม่ของตุ้งติ้ง นิทาน ชุดสิ่งแวดล้อมสะอาดสดใส เด็กไทยแข็งแรง ตุ้งติ้งไปไหน บ้านก็ไปด้วย ใช้แขนขาช่วย คืบคลานกันไป
อู้ที่นี่ที่ไหนน่ะ
ยามคลื่นพัดพา หุบขาทันใด กลิ้งตัวตามไป ในสายนที
อู้หนาวจังเลย
ตุ้งติ้งเติบใหญ่ ทำยังไงดี บ้านแคบเหลือที่ อยากมีบ้านใหม่
โอ้ยอึดอัดจังเลยอ่ะ
เฝ้าเดินหาบ้าน คืบคลานทั่วไป มองหาบ้านใหญ่ ก็ไม่เห็นมี
โอ้ยอะไรเนี่ยมีแต่ขยะ
เห็นขวดใบหนึ่ง จึงลองเร็วรี่ ถึงไม่พอดี ก็ต้องลองดู
โอ๊ยอึดอัดจังเลย
เพื่อนเพื่อนแปลกใจ บ้านไม่น่าอยู่ แคบแคบอุดอู้ สู้หาใหม่กัน
โอ้ย ตุ้งติ้งบ้านดูแปลกๆนะ
ตุ้งติ้งเสียใจ ร้องไห้เสียงสั่น ช่วยด้วยช่วยฉัน บ้านใหม่ไม่มี
ฮือฮือฮือ ก็ฉันหาไม่ได้แล้วนี่
ไม่เป็นไร งั้นพวกเรามาช่วยกันหาเถอะ
บ้านเล็กบ้านใหญ่ หมดไปทุกที ถูกเขาย่ำยี เก็บได้เก็บเอา
อันนี้ก็สวย เก็บอันนี้ไปด้วยสิ
สงสารตุ้งติ้ง ทิ้งบ้านให้เขาเล่นแล้วพวกเรา อย่าเก็บเอาไป เปลือกหอยทั้งหลายได้อวดลวดลาย สมเป็นบ้านใหม่ของตุ้งติ้งเอย
เย้ ดีใจจังเลย
บ้านใหม่ของตุ้งติ้ง เรื่อง พิสมัย จันทวิมล ภาพประกอบ พงษ์ศักดิ์ เทศธรรม ที่ปรึกษา แพทย์หญิงนันทา อ่วมกุล
เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานเมื่อสักครู่ เด็กๆเห็นไหมคะว่าบ้านของปูมีหลายรูปแบบมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะคิดว่าบ้านของปูควรเป็นแบบใด ให้เด็กๆอธิบายลักษณะตามความคิดของตัวเอง ให้ครูเฟิร์สฟังได้เลยค่ะ กิจกรรมที่ครูเฟิร์สจะให้เด็กๆทำวันนี้นะคะ ก็คือบ้านใหม่ของตุ้งติ้งค่ะ ให้เด็กๆวาดบ้านใหม่ของปู อธิบายบ้านใหม่ของปู บอกลักษณะบ้านของปูที่ตนเองออกแบบค่ะ สรุปกิจกรรมวันนี้นะคะ คือเราไม่ควรที่จะเก็บเปลือกหอยนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล เพราะว่าถ้าไม่มีเปลือกหอยพวกนี้นะคะ สัตว์ทะเลก็อาจจะตายได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีที่หลบซ่อนศัตรู และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือ เราไม่ควรที่จะทิ้งขยะลงทะเลค่ะ เพราะว่าจะทำให้สัตว์ทะเลตายได้ และส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลอีกด้วยค่ะ วันนี้กิจกรรมของครูเฟิร์สก็หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ครั้งหน้าครูเฟิร์สจะหากิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล